เอาวันนี้มาอะไร สวัสดีครับ วันนี้มาอะไร มาติดตามผลงานโสมแดงอ้อยเนาะใช้กับของ ผู้ช่วย แล้วก็ไปถามท่านอีกทีเนาะเอาเชิญเชิญเชิญ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้มาติดตามผลงานท่านไหนเนาะผู้ช่วยบุญชูสาปทุม
ผมช่วยครับ
Uh-oh.
อ๋อค่ะสวัสดีค่ะ ผู้ช่วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ได้ทราบมาว่าท่านปลูกอ้อยเยอะก็เลยวันนี้จะมาขอดูผลงานหน่อยค่ะ ใช้โสมแดงแล้วเป็นยังไงมั่งคะ
ไข่โสมแดงก็ ดีมากเลยครับ
ค่ะ ท่านผู้ช่วยแนะนำตัวก่อนค่ะเนาะว่าอยู่ที่ไหนเนาะค่ะ
ครับผมนายผู้ช่วยบุญช่วยสาปทุมครับอยู่ตำบลวังท่าช้างนะครับ
ทำอ้อยทั้งหมดกี่ไร่ครับผู้ช่วย
ทั้งหมดก็ ปีนี้22 ไร่ครับ
22 ไร่
ครับ
โอ
อันนี้คืออ้อยปลูกใหม่ครับปีนี้ปีแรก
้ อ๋อแปลงนี้
แปลงนี้ปลูกใหม่
ปลูกใหม่
ครับ เกือบ2
อ้อยได้กี่เดือนแล้วคะเนี่ย
เดือนนะครับ
เกือบ2 เดือน
ครับเดือนเกือบ2 เดือนนะ
ค่ะ
ครับ
แล้วได้ใช้โสมแดงยังไงคะ
โสมแดงอันนี้ฉีดไป2 หนนะครับ
2 ครั้งแล้ว
สองครั้ง
เดือนละครั้งเหรอคะ
ครับเดือนละครั้งครับอันนี้
เดือนละครั้งเนาะ
ฉีดเดือนละครั้งอย่างช้านะครับ ฉีดเดือน
เห็นมีทีมงานเหรือคะอยู่ข้างๆเนี่ย ถือโสมแดงกันเนี่ยได้ใช้อะไรตัวไหนมั่งคะผู้ช่วยแนะนำหน่อย
ครับก็ มีโสมแดงนะครับฝาแดง
ค่ะ
แล้วก็อะมิโน นะครับอะมิโน
ค่ะ
แล้วก็ ฝาขาว
ค่ะเพราะอะไรต้องใช้ทั้ง3
ครับ
อย่างเลยคะผู้ช่วยมันดียังไง
ก็ ให้ประสิทธิภาพสูงขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ ทำให้พืชนี่แข็งแรงและโตเร็ว
ค่ะ
ครับแตกกอดีมาก
ค่ะผู้ช่วย
ครับใช้3 อย่างเลย
ใช้ซ้ำอย่างเลย แล้วผสมยังไงคะ
ผสมอย่าง อันนี้ก็20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรครับอันนี้ฝาขาวนี่ก็แค่10 ซีซีนะครับต่อน้ำ 20 ลิตรเพราะอันนี้มัน2
อืม
พลัง
ค่ะ
ส่วนอันนี้ก็ผสมน้ำ
1 ลิตรค่ะอ๋อ
1 ลิตร1 ลิตรนะครับ ใช้20 ซีซีเหมือนกันต่อน้ำ20 ลิตร ครับผสมกันเลยครับอย่างละ20 ซีซียกเว้น ตัวนี้10 ซีซีครับเพราะสอง
ค่ะ อยากดูอยากรู้ว่าใช้โสมแดงกับอ้อยแล้วเนี่ย
พลัง
มันหน่ออ้วนหน่อใหญ่เหมือนที่เขาล่ำลือกันหรือเปล่าผู้ช่วยพาดูหน่อยค่ะ
ครับ
มันดียังไงมันแตกยังไงคะ
จริงครับ มันแตกกอดีมากนะครับนะประมวลเนี่ย ดูสิครับปกติเนี่ยจะไม่เยอะขนาดนี้นะครับหน่อ
โอ
นะครับห
้
น่อจะสมบูรณ์นะครับที่นี่แค่เดือน
โอ
หน่อกำลังจะออกใหม่
้
กว่าๆแค่เดือนกว่าๆเองนะครับ
ก็มีค่ะ
แค่เดือนกว่าๆเนาะยังไม่เต็ม2 เดือนเนาะ
ยังไม่เต็มครับ
ค่ะ มันสวยแค่กอนี้หรือเปล่าแค่ผู้ใหญ่ผู้ช่วย
ชมได้เลยครับชมได้เลย ทั้งแปลงนะครับ
แล้ว ได้ผู้ช่วยทำอ้อยมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
10 กว่าปีแล้วครับ
10 กว่าปี เอาเห็นอย่างนี้แล้วประทับใจยังไงมั่งคะ
ครับ ก็ประทับใจมากครับ ที่ได้ใช้โสมแดงนะครับ ที่ใช้โสมแดงมาก็ใช้โสมแดงมา10 กว่าปีแล้วครับ
ค่ะ มันช่วย ลดต้นทุนประหยัดอะไรยังไงมั่งคะ
ลดต้นทุนมากนะครับ ปกติจะใช้ ปุ๋ยเม็ดนะครับ ปุ๋ยเคมีตกไร่ละกระสอบ
อืมค่ะ
ปุ๋ยเคมีในกระสอบหนึ่งบางปีก็800ต่อกระสอบหนึ่งทีก็1,000แต่เรามาใช้โสมแดง โสมแดงนี่1 ลิตรนี่ฉีดครั้งหนึ่งได้เป็น10 ไร่นะครับ ลดต้นทุนมากเลยครับ
มันคุ้มอย่างนี้เนาะผู้ช่วยเนาะ
ครับใช่ครับ
โอ้สุดยอดมาก ขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะ มีท่านไหนสงสัยอยากถามอะไรไหมคะ
อ้าวเดี๋ยวถือซองเลยคุณสุดใจ
มาถึงผู้ช่วยละ
ครับผม
อะไรถืออะไร
อะมิโน
ซองอะมิโนครับ
อ้าวแล้วคุณที่มาเห็นว่าเขาใช้สมแดงเห็นสวนแล้วเป็นไงประทับใจไหม
ประทับใจครับ
สุดยอดเนาะตรงนี้เนาะ
สุดยอดครับผม
และถ้าท่านไปเจอ ท่านที่อยากจะใช้สมแดงท่านแนะนำได้เลยใช่ไหม
ได้ครับแนะนำได้เลยครั้บ
โอ ว่ามันใช้ดีจริงๆเนาะ
ครับผม
นี่
เห็นด้วยตา
เห็นด้วยตาแล้วครับ
ครับและพี่คนนี้ล่ะเห็นถือขวดไม่ปล่อยเลยรักมากสิสมแดงเนี่ย
<laughs> รักมากเลยค่ะ
เห็นกอดไม่วางเลย
แนะนำชื่อนะคะ
ชื่อสมัยเหล็กสีนะคะ
อยู่
อืม
อยู่
ที่ไหนคะมาดูปะเนี่ย
วังท่าช้างค่ะ
อยู่วังท่าช้างเหมือนกันเนาะ
อืม
ค่ะก็มาดูผลงานของพี่เขาฉีดนี่แหละค่ะ
อืม อืม
แล้วพี่พิสมัยได้ทำไร่อ้อยกี่ไร่คะเนี่ย
ทำ20 ไร่จ้ะ
โอ้เยอะเหมือนกัน
อื ม
เห็นแล้วเป็นยังไงคะ น่าใช้ไหมคะสมแดง
ก็น่าใช้ค่ะ ก็อยากจะทดลองใช้อยู่
อืม โอ้สุดยอดอืม
สุดยอด